หง อืม แล้ว
ครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ผมไม่หลับคนเลย ผมไม่หลับคนดิเป้พวกเนี่ย
<laughs> ไอ้หมู เอา สบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตยมื้อนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งนาลง เนาะอยู่กระตามทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้เฮาจะมาตึกเบ็ดแล้วก็ กินข้าวอยู่ตามเถียงไร่เถียงนาแหละทุกคนมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาตึกเบ็ดกับ ไอโฟน แล้วก็ไอเฟลเนาะนี่ไอหมูเฮา <laughs> หมู หน้าคือว่ามองๆตกโบกอ่ะเมื่อกี้ ตกจังได๋
ต้มแบบนี้ กระเป๋าหนักไอ้
กระเป๋านักโพน <laughs> เพิ่นว่าบ่เปก็เปได้เปได้กระเป๋า ล่มเลยทุกคน
ผมไม่กระเป๋าคน
เอาเนาะบัดแต่ที่ถ่ายบรรยากาศอ้อมๆเถียงนาเนี่ยก็บรรยากาศทุ่งนาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ หาเบิ่งได้ยากแล้วตอนนี้ทุ่งไร่ทุ่งนา เอาไปเบิ่งกันเลย เอาเนาะทุกคนนี่เนาะจะเป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะลมพัดเย็นๆหยุดเถียงไร่เถียงนาเนาะอันนี้จะเป็นเถียงนาเขาเจ้าเด้อ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยทุกคน บรรยากาศแบบนี้หาบ่ได้บ่ได้ละ สุดยอดเลย เดี๋ยวบัดที่ถ่ายออมให้ทุกคนได้เบิ่ง แถวน่าจะเป็นอันตัวเมืองเมืองสิงห์เนาะทุกคน เบิ่งคนจะเป็นตัวเมืองเมืองสิงห์แล้วก็อันไหนจะเป็นทุ่งนาเนาะ
อันนั้นคุณอัน อันนั้นเป็น อัน ที่บ่าว
นี่เนาะ
สาวนี่
ทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนเอ้ยบรรยากาศงามๆอยู่กับสอง สามคนมาเนี่ย นี่ เบิ่งเนี่ยก็จะเป็น เป็นบาทเป็นบาทไปเนาะอ้อมจะเป็นทุ่งนาใหญ่ เส้นทางงานไปนำท่าก็เบิ่งคนเนาะทุกคนเนาะ
เฮ้ย นาน อันนี้
นั่นเนาะจะเป็นเส้นทางไปนำท่าเบิ่งหัน บรรยากาศดีๆอยู่เทียงไร่เทียงนา สุดยอดเลยนะทุกคน อากาศลมพัดเย็นๆเด้อ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดดออกหน่อยนึง จักหน่อยนะฝนก็น่าจะมาอีกละ เอาทุกคนไปเฮามาเบิ่งอุปกรณ์เฮาที่จะไปตึกเบ็ดเนาะมื้อนี้เฮาก็ไปขุดขี้กระเดือนมาแล้ว นี่ขี้กระเดือนเฮา นี่เนาะ จะอันนี้จะเป็นขี้กระเดินเฮาไปโคตรมานะ มีเบ็ดเนาะทุกคนนี่เบ็ดเฮา <laughs> เบ็ดเบ็ดกองเนาะคันภาษาเลยแต่ว่าบ่อนอื่นเขาเจ้าเจ้าของเบ็ดแนวใดบ่ อยู่บ้านบ่าวเตยเจ้าของว่าเบ็ดกอง เออไปตึกอยู่ตามน้ำห้วยน้ำหยัง มื้อนี้เฮาจะมาใส่อยู่ตามทุ่งนาเนาะ เอาตอนนี้บ่าวเตยขอเอาวันขี้กระเดินใส่เบ็ดก่อนเดี๋ยวบ่าวเตยสิพาทุกคนไปเบิ่งการตึกเบ็ด
บ่าวเตอบ่มีเงินบ่าวเตอจะเอาใหม่
ของเฮา ลาวเป็นคนตลกแล้วก็เว้าเก่งเอกเล็กน้อยสบายแน่ หมู่ เว้าไหมว่าเมื่อกี้ว่าจะได้ก็
ไอเตอบ่มีเงินไอเตอจะเอาเบ็ดใหม่ต้องไอเตอมีเงินไอเตอเอาเบ็ดมุนมุน
<laughs> ตึกอยู่ตามไร่ตามนาในเบ็ดหมุนนี่บ่ได้หมู เออ นี่เนาะเราจะใส่เบ็ดนี่ก่อน เราจะเอาขี้กระเดือนใส่กันเนาะทุกคน เบ็ดเฮาก็อันเป็นว่าว่าใส่ขี้กระเดือนแล้วล่ะนี่ เขาจะไปตึกเบ็ดแล้วนะ ตอนนี้เขาจะไปตึกเบ็ดเลยเนาะ มื้อนี้เฮาไปกับ เอาหือไอ้หมูอยู่เถียงทาแล้วก็เฮาไปกับตึกเบ็ดไป นี่เนาะธรรมชาติงามๆตามทุ่งไร่ทุ่งนา นี่โพดไปทางไหนโพด กับบรรยากาศ บรรยากาศฟ้าครึ้มไว้เนาะมีหมอกมีเมฆมีหยังไว้ ไปโพดไว้ก่อนนะ
ฮะ
โพดไว้ก่อนนะ บรรยากาศอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคน อากาศเย็นๆลมพัด เฮามาหาปลาเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ตึกเบ็ดมาตึกเบ็ด ตึกเบ็ดกินข้าวอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งเดี๋ยวไปใส่เบิ่งนี่ก่อนไป อันนี้เนาะทางหลังบ่าวเตยนี่อ้อมขมวนสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยจะเป็น หน้ามันเนาะทุกคน โอ้บ่ดังยางมา <laughs> นึ่งเตสลี <laughs> เมื่อกี้ลม <laughs> ลมอยู่กลางหน้าทุกคน <laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ จะจับกับบ่าวเซี่ยวเด้อ สันไทยสันยาว
ทุกคนอันนี้เนาะหลังจากเขาไปตึกเบ็ดมาแล้วก็เด็กน้อยก็อยากเข้าแล้วเพราะว่าปลาเขายังบ่ได้เด้อ มื้อนี้เฮาซื้อตำมะฮุงมากินกับอันนี่ไส้อั่ว กินอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาแหละทุกคนเอ้ยบรรยากาศงามๆอากาศเย็นๆกับไอโฟนแล้วก็ไอเฟลนะนี่
เอามือกินเลยเนาะทุกคน
ไอหมู เอาลุยลุยลุยพากันกินเลย <coughs> นี่ไส้อั่ว ไส้อั่วหลือนะทุกคนน่าเนี่ยนะทุกคน
ท่านผู้ชมเนี่ย
อืมตำมะฮง อืม หลับหูหลับตากินเลยนะทุกคนยั่วๆเลยตำมะฮงเอา ตำมะฮงก็แซ่บๆกินอยู่ตรงไร่ตรงนา อืม
แต่บ้านหัวนี่สิอยู่อเมริกา
<laughs> เด็กหน่อยอเมริกาเนี่ย
เอ็นเอ็นอ่ะ อเมริกาซื้อมือหือ
อืม
ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
<laughs>
เขาได้ยินหมดเลยแหละ โอ้ยว่าเขาว่ะ
อืม ตำมะฮง
เออ
อืม
ขอยืมคนมันอีกด้วย
อืม ก็เริ่มสังกะสีเชียงเชียงหน้า
เอามาค่ะ จะทำไม่ตก วันนี้บ่าวหน้าบ่มาเนาะ
อืม
บ่าวนี้วันวันนี้บ่าวหน้าบ่มาบ่าวหน้าเป็นไข่
บอกนายเป็นใครอ่ะ
บอกเป็นวัด
อืม
แกมันนักยานตาย
คำใหญ่ๆสักคน <laughs> อาหาร
มาคำใหญ่ มาคุณผู้ชม
ตอนเที่ยงแล้ว ตอนเที่ยงหิวข้าวแล้วไปตื้อเบ็ดยังไม่ได้ปลาเนี่ย <laughs> อืม
ขอน้ำหน่อยครับ
อืม
น้ำ
อืม บรรยากาศดีๆทุกคน อืม เบิ่งกินข้าวบรรยากาศคักๆแบบนี้นะ
บ่ได้บ่ได้เพชรเพชร
อืม
แต่พยายามกินพยายามไปแลนอยู่แหละมัน แต่บ่มีที่แลนอะไรเปียว มันจงหน้าเลย ไปจังไหน
สามร้อยก็คนดี เอาเนี่ย ไปรุ่นไปเรียนใส่ก็กระโดดเขาหนัก
กระโดดเขาหนัก
โอ้ย
<laughs> อืม ตำบักฮง ใหญ่เท่าไหนเฟี้ยวเลย อืม อืม
กรุบกรอบมาก
<laughs> คน หลังจากเขากินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้เขาจะไปยามเบ็ดเนาะ กับไอโฟนสองคน ยามเบ็ด เบ็ดที่เขาใส่ไว้เมื่อกี้เนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนหลังจากเขากินข้าวกินหยังแล้วเราตอนนี้เขาจะไปยามเบ็ด เมื่อกี้เขาใส่หัน เขาใส่ป้าไว้หันเนาะ ไปทางไหน ว่าจะได้ปลาหรือบ่ทุกคนเขาไปลุ้นนำกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นแบบว่ายามฝนแดดแล้วก็น้ำหลาย บางบ่อนก็จะแห้งน้ำแดด อีกอย่างปูก็หลายเนาะ ปูหยัง นี่เบ็ดล้างที่เดินเข้า นี่นี่โฟน นี่ เอา
มันติด
อ๋อมันเกาะทุกคน
ปลากินเลย
<laughs> ปลากินไปอย่างนั้นเขาไปอยู่เถียงโดนพ้น
ไม่เป็นที่สอง
ปลากินแล้วก็มันฝันเนาะทุกคนเนาะ ฝันก็เข้า จะมานอยู่บ่มื้อนี้ ครั้งแรกบ่แม่นว่าครั้งแรกในนะ สิบปีแล้วบ่ได้มาในไปทางไหนกันนะ เอาโขงก็คือ สิบปีแล้วบ่ได้มายามใส่เบ็ดใส่หยังนะ ครั้งแรกนี่ได้มา พาไอโฟนมาใส่เบ็ด <laughs> ติกเบ็ดติกหยังแล้วก็กินข้าวนี่โฟน
กินแล้ว
อ๋อเหยื่อหมดอีกแล้วตัวนี้
ลึก ลึกมาเลย
เอาน่าจะมานตัวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
มันจะปลาก้อนนี่
เบิ่ง
เมื่อกี้รุดนี่ปลาติดอยู่นี่
ตัว ปลาติดอยู่อ่ะ
อืมเมื่อกี้นี่
อ๋อ ไอโฟนฟาวคนนี้ บ่แม่นก็ได้แล้วค่อยๆตัวปลาเห็นอยู่อ่ะ
บดึงขึ้นมากินก้อนนี้
มันหลุดอีกแล้วทุกคน บ่ได้มาเนี่ยอ้าว <laughs> เร็วเลย นี่
เอาเถอะ
เออ บรรยากาศก็งามๆ เพราะว่ามันจะเป็นอันอันนี้จะเป็นธงเพียงเนาะฝั่งอันจะเป็นภูอ้อมมาเลยเมืองสิงห์นี่ จะเป็นภูอ้อมหมด ใจกลางเราจะเป็นวงเวียน
มาไปจับ
ธงเพียงเนาะเราจะเป็นธงเพียงแถวไหน
มาไปจับเปียก
ก็ว่า จังหน่อยจังหน่อยเพื่อ <laughs> ได้แล้วแต้มหนึ่งแล้วทุกคนมันมา เอ
ท่านผู้ชมเนี่ย
อ
เนื้อปลาใหญ่มากครับท่านผู้ชม
สุดยอด ท่านผู้ชม ตะกี้มันรู้เนาะบานนี้เฟี้ยวเฮ็ดหมานเลยเรียบร้อย
โฟนี่ดึงนี่ฟิวบ่ยาน
<laughs> โอเคโอเคจับไปจับไป
เนี่ย ปะ
ตัวหนึ่งแล้วแต่แต้มหนึ่งแล้วตอนนี้ ท่านผู้ชม
ไอ้พวกมามาเลยมันนะ ไอ้พวกใช้ยาเบียร์ไอ้พวกหัวว่าปะไอ้พวกทดสอบเบิร์ดมันไอ้พวกดึงขึ้นมานี่มันกินเลย
เออท่านผู้ชมเบิ่งปูสองตัวอ่ะ ขอๆอันนี้นะ
เกาะ
เบิ่งจะเห็นบ่ นี่ไงท่านผู้ชม
เนี่ยไอ้ไฟไปกดตื่นเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อ เขาอยู่โดนพอแล้วก็นี่ จนเปื่อยแล้วได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวปะ
อ๋อนี่ทุกคน
ไอ้เพื่อนอันนี้ไม่พูดจับแต่ก่อนด้วยเตย
มันจนตายเลย
ตายแล้ว
เดี๋ยวนะ
<laughs> เออถ้ายังบ่ตายจะเนี่ยจนตายเลยเอาเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้เฮาก็มาตึกเป็ดหาปลาก็ได้แต่ ปลาสองตัวทุกคน <laughs> นี่ก็คือวิถีชีวิต นี่เนาะคือวิถีชีวิตเนาะการหาอยู่หากินแบบง่ายๆอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคน เอา สำหรับคลิปนี้ไปก่อนไอ้เฟียวบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายนี่บ๊ายบาย เอฟ ซี กันนะ